วันนี้มานอนที่ที่ฟาร์มนะครับ ที่อยู่ที่ป่านะครับ ห่างจากหมู่บ้าน สี่ กิโลเมตรนะครับ พี่น้องนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้านะครับ เป็นแสงไฟโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้หมูคลอดลูกนะครับ ก็เลย มานอนเฝ้านะครับ นะครับ แสงไฟโซลาร์เซลล์ยังสว่างอยู่นะครับ หมูก็เพิ่งให้กินนมตะกี้นะครับ เป็น ระบบคอกที่สร้างเองนะครับ ไม่ใช่คอกมาตรฐานนะครับ ไม่มีซองคลอดนะครับ ก็ ใช้วิธีเอาท่อนะครับ มา เก็บ ลูกนะครับ กลัวแม่เหยียบนะครับ แล้วก็ให้กินนมนะครับ เป็นช่วงๆไปนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เที่ยวป่านอนนานะครับ เป็นบรรยากาศของป่าจริงๆนะครับ นี่นะครับ แม่ก็เลี้ยงลูกดีนะครับ เป็นหมูสองสายนะครับ ผมซื้อจากฟาร์มใหญ่เขานะครับ ซื้อมาตั้งแต่ เป็นลูกหมูนะครับ ก็ผสมดูร็อกเข้าไปนะครับ นานแล้วที่ไม่ได้เลี้ยง หมูขาวนะครับ หมูพันธุ์นะครับ ผมเคยเลี้ยงหมูป่านะครับ เมื่อ สามสี่ปีก่อนนะครับ หมูป่าเกือบยี่สิบ สามสิบแม่นะครับ ก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอมาเลี้ยงหมูขาวนะครับ ก็ เป็นความแปลกใหม่นะครับ มาเทสระบบกันนะครับ พี่น้องครับ แม่แรกนะครับ ก็ คลอดทั้งหมดสิบตัวนะครับ ตายในท้องนะครับสองนะครับ ก็เหลือแปดนะครับ แข็งแรงนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ